ก็จบกันไปแล้วนะครับกับอีกคดีหนึ่งที่คดีที่น่าติดตามในประเทศไทยของเรานะครับในช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือประมาณ สี่ ปีที่แล้วนะครับที่มีข่าวเกี่ยวกับคุณลุงวิศวะคนหนึ่งยิงวัยรุ่นเสียชีวิตนะครับก็เป็นที่พูดถึงและกล่าวขานกันในสังคมไทยบ้านเรานะครับ แต่วันนี้นะครับศาลฎีกาได้แก้ไขคำพิพากษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยศาลฎีกาเห็นชอบที่จะแก้คำพิพากษาตอนแรกเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังอธิบายให้ฟังว่าคำพิพากษาตอนแรกเป็นยังไงศาลชั้นต้นพิพากษายังไง แล้วศาลฎีกาพิพากษายังไงแก้คำพิพากษาทำไม นะครับเราจะไม่ลงรายละเอียดลึกมากนะครับโดยคำพิพากษาของศาลฎีกานั้นสรุปได้ว่า โดยคุณลุงวิศวะมีความผิดนะครับฐานฆ่าผู้อื่นโดยป้องกันตัวเกินกว่าเหตุนะครับผมจำคุกห้าปีลดโทษหนึ่งในสามคงจำคุกสามปีสี่เดือนแต่รอลงอาญานะครับแล้วก็ให้ควบคุมความประพฤติสองปีให้รายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติทุกๆสามเดือนนะครับให้จำเลยเข้าไปรับการฝึกอบรมที่เกี่ยวกับการระงับควบคุมอารมณ์ที่เกิดจากการใช้รถและถนนให้ทำกิจกรรมบริการสังคม หรือสาธารณประโยชน์มีกำหนดทั้งหมดสามสิบชั่วโมง สรุปแล้วนะครับคดีนี้สิ้นสุดแล้วโดยโดยคุณลุงวิศวะมีความผิดแต่ไม่ต้องติดคุกนะครับคราวนี้เราต้องมาดูก่อนว่าคือเราพูดกันตรงๆเลยนะครับไม่ต้องติดคุกเราต้องเข้าใจก่อนว่า <coughs> การรอลงอาญาหรือว่าการรอลงโทษนี่คืออะไร การรอลงอาญานะครับอ้างอิงจากตัวบทกฎหมายเลยนะครับคือการที่จำเลยได้กระทำความผิดที่มีโทษจำคุกที่มีเหตุตามกฎหมายที่ศาลเห็นสมควรว่าจำเลยยังไม่สมควรได้รับการลงโทษเพื่อให้โอกาสแก่จำเลยกลับตัวกลับใจภายในระยะเวลาที่ศาลกำหนด ดังนั้นนะครับถ้าภายในกำหนดที่ศาลได้รอการลงโทษจำคุกไว้จำเลยไม่ได้กระทำความผิดใดๆเลย จำเลยย่อมพ้นจากการถูกลงโทษในคดีนั้นนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราห้าสิบแปดวรรคสอง พอคุณยูได้ยินอย่างนี้ก็ ก็ตกใจนิดนึงว่าตอนแรกนะครับได้ยินการ ศาลพิพากษาจำคุกสิบปีไม่มีการรอลงอาญานะครับ แต่ว่าเมื่อศาลเปลี่ยนคำพิพากษาเราจะมาดูกันว่าเพราะอะไรทำไมศาลท่านถึงพิพากษาอย่างนั้น และแน่นอนครับทุกคนต้องยอมรับรับฟังหรือคำพิพากษาของศาล มาดู reaction หรือว่ามาดูการตอบสนองของฝ่ายผู้เสียหายก่อนดีกว่าครับ โดยทางฝ่ายทนายและมารดาของผู้ตายเองนะครับน้องวัยรุ่นคนนั้น ได้เปิดเผยหลังจากได้ฟังคำพิพากษาแล้วว่าไม่มีอะไรติดใจแล้วเพราะเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วนะครับสี่ปี ส่วนที่ต้องรับโทษหรือไม่รับโทษนั้นก็เป็นเรื่องของศาลและเขายอมรับในคำตัดสินของศาลแต่เขาจะต้องกดดันหรือบังคับให้ทางของฝ่ายจำเลยนั้นมีการชดใช้ค่าเสียหายคนตายแล้วเนี่ย ความเสียหายทางแพ่งก็ต้องเกิดน้องคนนั้นยังเป็นวัยรุ่นใช่ไหมครับเขาสามารถที่จะยังหาทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวได้ในอนาคต คือคุณไปฆ่าเขาตายแล้วค่าเสียหายที่เกิดขึ้นโดยตกลงกัน เมื่อถ้าทั้งสองฝ่ายโอเคพอใจคดีนี้ก็เป็นการจบสิ้นสุดนะครับ เราไม่ต้องย้อนกลับไปดูแล้วว่ามูลเหตุเกิดจากอะไรก็คือคุณยูเล่าคร่าวๆแล้วกันว่าเป็นคุณลุงวิศวะมีปัญหาบนท้องถนนกับเด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง เขาก็อ้างกันว่าคนนี้เริ่มก่อนเด็กวัยรุ่นก็บอกว่าคุณลุง เฉี่ยวชนเขาหรืออะไรประมาณนี้ผมก็จำไม่ได้นะครับ แล้วก็คุณลุงก็บอกว่าชีวิตตัวเองมีอันตราย เห็นเด็กวัยรุ่นอยู่หลายคนและน้องม สี่ก็เข้ามาหาเรื่องก่อนก็เลยใช้ปืนยิงนะครับคราวนี้เราไม่ต้องเท้าความอะไรมากแต่เราจะมาดูว่าเหตุผลทำไมศาล ฎีกาถึงได้พิพากษาเปลี่ยนคำตัดสินนะครับ จะอ่านตามคำพิพากษาเลยนะครับ ศาลฎีกาพิเคราะห์แล้วเห็นว่ามูลเหตุคดีเริ่มต้นนะครับ พวกของผู้ตายจอดรถตู้ซ้อนคันกับรถยนต์ของจำเลยโดยไม่ได้สนใจว่ารถยนต์ของจำเลยที่จอดริมฟุตบาทจะออกไปได้หรือไม่ เมื่อภริยาของจำเลยแจ้งให้ทราบว่ารถยนต์ของจำเลยกำลังจะออกนะ แต่พวกของผู้ตายไม่ขยับให้กลับบอกว่าให้รอก่อน การจอดรถซ้อนคันขวางทางออกถนนของรถยนต์คันอื่น ทั้งมิยอมรีบขยับรถให้รถยนต์คันที่ตนจอดขวางอยู่ออกไปได้ ไม่ใช่เรื่องที่คนส่วนใหญ่กระทำกัน อ๋อ เหตุการณ์เช่นนี้คนทั่วไปไม่ว่าใครก็ตามที่พบเจอย่อมต้องรู้สึกโกรธ เป็นธรรมดาอยู่แล้ว จำเลยกล่าวด้วยถ้อยคำหยาบคายหลายครั้ง แต่มีเพียงถ้อยคำเดียว ที่พวกของผู้ตายได้ยินคือรถยนต์ตู้ไป ส่วนถ้อยคำหยาบคาย คำอื่นจำเลยกล่าวในรถยนต์ของตนเองและผู้ตายไม่ได้ยิน และไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะทำให้พวกของผู้ตาย รู้สึกว่าจะต้องเอาเรื่องเอาราวกับคุณลุงนี้ จนถึงเวลาก่อนถึงแยกครกใหญ่ พวกของผู้ตายเพียงแต่เปิดไฟสูงใส่จำเลยไม่ได้ขับแข่งขับแซงกันแต่อย่างใด ทั้งที่อยู่ในวิสัยที่สามารถกระทำได้โดยง่าย เพราะอารมณ์โกรธอยู่ส่วนฝ่ายจำเลยพฤติการภายในรถ แสดงให้เห็นว่าภายหลังจากการออกหน้าร้านอาหารจำเลยและภริยาต่างระงับความโกรธได้ เกรงว่าฝ่ายผู้ตายจะตามมาทำร้ายตน คราวนี้ก็ศาลก็บอกว่าเอาพอมีเรื่องกันเสร็จนะครับ คุณลุงวิศวะกับภรรยาก็สามารถสงบสติอารมณ์ได้บนรถก็จะมีคลิปมีเสียง ในในบนรถด้วยนะครับแล้วก็ กลัวว่าวัยรุ่นจะตามมาทำร้าย เมื่อคุณลุงและภรรยานะครับเกรงว่าจะถูกวัยรุ่นตามมาทำร้ายจึงมีความคิดจะขอความช่วยเหลือจากเจ้าพนักงานตำรวจหรือบุคคลอื่นเมื่อรถยนต์ของทั้งสองฝ่ายไปถึงแยกโคกใหญ่ จำเลยไม่ได้มีการขับรถปาดหน้ารถของพวกผู้ตายแต่อย่างใด เพื่อไปจอดริมฟุตบาท และไม่ได้มีพฤติการยั่วยุ คนในกลุ่มของผู้ตายมาวิวาทต่อสู้กัน เมื่อมีคนในกลุ่มของผู้ตายหลายคนล้อมรอบรถยนต์ของจำเลย ผู้ตายได้มุดศีรษะเข้ามาในรถยนต์ของจำเลยพูดด้วยน้ำเสียงอันเกรี้ยวกราดว่ามึงจะรบหรือเปล่าอยู่หลายครั้งและมีความเป็นไปได้สูงว่า พวกของผู้ตายจะเข้ามาทำร้ายจำเลย ในขณะเดียวกันจำเลยก็ยังถูกพวกของผู้ตายชกต่อยจากทางด้านหลัง ถือได้ว่ามีอันตรายมีการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย เกิดขึ้นแล้ว ประกอบกับตอนนั้นจำเลยยังนั่งอยู่ในรถยนต์ส่วนตัวของตนเอง ซึ่งเป็นพื้นที่จำกัด และเคลื่อนไหวร่างกายได้ยาก การที่จำเลยใช้อาวุธปืนยิงออกมา จึงเป็นทางเดียวที่จะทำให้จำเลยนั้นหลุดพ้นจากสถานการณ์ตอนนั้นได้ โอ้ โอเคนะครับ มันก็เลยไปเข้ากับมาตรากฎหมายในเรื่องของการป้องกันตัวเกินกว่าเหตุไปนะครับ โอ้โห โอเคนะครับ จบนะครับ คดีนี้เรียบร้อย ถือว่าเป็นเป็นโทษที่สมควรนะครับ ถ้าฝ่ายของครอบครัวของผู้เสียหายเนี่ยไม่ติดใจเอาความแล้ว ก็ไม่มีข้อครหาอะไรที่จะต้องไป ยืดเยื้อเรื่องราวให้มันมากกว่านี้ แน่นอนครับ เราไม่สามารถที่จะเอาชีวิตของน้องเขากลับมาได้ แต่เราก็ต้องแก้ปัญหาต่อไป การที่จะเอาคุณลุงเข้าคุกไป ก็ส่งผลให้เกิดผลเสียต่อครอบครัวเขา ผมว่าศาลเขาตัดสินยุติธรรมแล้วครับ และสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วก็ผมยูนุส นี่คือช่อง The Story of Yunus.